สวัสดีคร
สวัสัดีครับผม
บ
สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NewChaiyapol นะครับ วันนี้จะเป็น New Drive Thru
เย้
EP พิเศษดีกว่า เพราะว่ามีแขกรับเชิญนะครับ มากับด้วยในวันนี้นะครับผม
ใฝ่ฝันว่าเฮ้ยวันหนึ่งถ้าได้มาออก New Drive Thru นี่น่าจะสนุกดี
โอ้โห ไฟฝันขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ แต่วันนี้ก็มีโอกาสได้มาออกแล้วก็รู้สึกดีใจนะคะ แต่ว่าที่แบบตื่นเต้นมากกว่าคือจะได้ไปกินร้านไหน
ฮะ
เพราะยังไม่บอกสักทีนะคะ ไม่ยอมบอกเลย
ใช่ยังไม่บอก เพราะว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นครั้งแรก
ค่ะ
ที่ เราจะเดทกันในรถ
เฮ้ย
ย่า
โอ้โห
ใช่ปะล่ะ มันไม่เคยแบบเดทในรถเลยแบบมัน
กินข้าวในรถ
เฮ้ยแต่ว่าเราเคยนะ เราเคยกินข้าวในรถด้วยกันแล้วนะ
กินอะไร
ก็ตอนไปเมืองนอกไง เราชอบแบบซื้อแบบพวกซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็มานั่งกินในรถอะไรเงี้ยอันนั้นเคยแบบ road trip แต่ถ้าเกิดว่าเดทแบบ
อ๋อ อันนั้นคือ road trip ใช่ใช่ใช่
official เนี่ยวันนี้จะเป็นวันแรก แล้วก็ไม่บอกด้วยว่ากินอะไรให้ทายดีไหมเรามีเกมมาให้ทาย
เฮ้ยตกลงนี่ขอออกเดทเหรอเนี่ยไหนบอกว่าโทรมาชวนออกรายการ
ใช่
เขินเลย
<laughs> ก็จะนั่นแหละ ทายถูกผมเลี้ยง ทายผิด เธอเลี้ยง
โหไม่ได้เอากระเป๋าตังมา <laughs> พี่เอากระเป๋าตัง
มุกนี้อีกแล้ว ใช้มุกนี้ตลอด คำใบ้แรกเป็นอาหารที่เธอกินได้ทุกวัน
รู้เลย
ฮะ
ชัวร์ แน่นอน ส้มตำ
จะตอบเลยไหมยืนยันเลยไหมหรือว่าจะเอาคำใบ้ที่สอง
ตอบเลยส้มตำจะบอกคุณผู้ชมให้เผื่อใครไม่รู้จักเรา
ไหม อืม
อาหารที่เรากินได้ทุกวันและไม่เบื่อเลยอะข้าวเหนียวส้มตำอะไรเงี้ยชาบูต้มๆอะไม่ว่าจะเป็นน้ำอะไรก็ตามและเนี่ยมันเป็น drive thru เพราะฉะนั้นอะชาบูอะมันต้องไม่ใช่ว่ามันมาต้มอะไรในรถอย่างงี้มันไม่ใช่ก็เลยขอยืนยันคำตอบสุดท้ายส้มตำ
อืม อืม คำใบ้ที่สองเป็นประเทศที่เราเคยไปด้วยกัน
แบบ ก็ไทยไง ซูชิ ซูชิใช่ปะ
ถามก่อนร้านอยู่ไหน ผมจะพาไปทาน omakase
ถือว่าตอบถูกปะ
ผิดดิไปตอบส้มตำ
เอ้า ก็เมื่อกี้ตอบซูชิแล้ว
มาแล้วครับ
โอ้โห
ว้าว
เยอะมาก
มาแล้วครับเทนโก omakase คือปกติต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเวลาเราไปทานอาหารด้วยกันสองคนเนี่ยไม่เคยสั่งสองอย่าง
ครับ
คือมันต้องเยอะไง เรากินเยอะเราก็แบบอยากลองนู่นลองนี่หลายๆอย่างผมก็เลยเห็นว่าเขามีถึง3แบบ3สไตล์ด้วยกันใช่ไหมเป็นแบบ bento box หรือว่าเป็นอาหารกล่องอะไรอย่างนี้ขึ้นมาเราก็เลยสั่งมาทั้ง3อย่างเลย
ว้าว
แต่ชอบมากเลยเขาจัดมาแบบดีมากคือชอบมากขอปรบมือก่อนนะขอปรบมือให้แพ็กเกจกับการจัดการก่อนคือแบบสุดยอดมากเลยอ่ะ
ขอเนี่ยนี่ ก่อนที่เราจะเปิดกล่องและกินเราจะต้องทำความสะอาดโอ้
ใหญ่อย่างนี้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โห โอ้ หนูเอานี้
อ้าวได้พี่ให้หนูนั้นอันนี้เนี่ยเซตใหญ่
<laughs> ล้อเล่น เราเริ่มจากเซตเล็กจะได้ค่อยๆว้าว
อ๋อมีคอนเทนต์ว่ะทุกคนมีคอนเทนต์
ใช่ เนี่ยเราต้องจ้างหนูไป
โอเค
content creator
โอเคโอเคโอเค
โอเคอ่ะถ่ายนะคะ insert
ได้
ไม่พี่ถ่ายหนูจะเปิด
อ๋อพี่ถ่ายโอเคได้จ้ะ
<laughs> โอเคค่ะและนี่นะคะเป็นเซตเล็กสุดบาระชิราชินะคะ
นี่ ครับผม
อ้าว
อ๋อยังไม่ได้กดตอนนี้ก็กดอยู่
และนี่นะคะคือเซตเล็กสุดนี่บาระชิราชิ
ครับผม
1,500 บาทเน็ตแทนแทนแท
โอ้ยเฮ้ยสวยอะ
น ว้า
นี่เซตเล็กสุดนะเนี่ย
ว อันนี้คือจริงๆต้องถือว่าไม่ได้เป็น
เฮ้ย
omakase ซูชินะ
นี
แต่ว่ามัน
่
มันเป็นชิราชิ ชิราชิเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนข้าวหน้า แล้วก็มีของดิบหลายๆอย่างนะคะ ในนี้เนี่ยก็จะมีทั้งกุ้งหวานตัวเล็กอามาอิบิโฮตารุอิกะปลาหมึกหิ่งห้อยที่หากินได้ยากมากๆโฮตาเตะหอยเชลล์ญี่ปุ่นของโปรดนะคะ
อืม อืม
แล้วก็มีซากุระมาสึนะคะ เป็นปลาซากุระมาสึเหมือนปลาเทราของญี่ปุ่นแล้วก็ชิมาจิเป็นปลาทูญี่ปุ่นอันนี้ก็ชอบ
อ่า อืม
มากุโระทูน่าของโปรดพี่
อ่า
แล้วก็ซากุระไดเป็นปลาเหมือนปลาสายบัวนะคะ
เฮ้ยทำไมหนูดูมีความรู้เยอะจังเลยอ่ะ
เค้กกันนี่เนื้อปูขนอีกุระไข่ปลาแซลมอนแล้วก็
เฮ้ย ไม่หนูดูมีความรู้เยอะจัง
ทามาโกยากิไข่หวานนี
ไม่หนูดูมีความรู้เยอะจังเลย
่ เซียนขาจ้างได้นี่
แต่มีเรื่องจะสารภาพ
อะไรคะ
หนูไม่เห็นโอตารุอิกะใช่ไหม
ใช่หนูไม่เห็นเพราะว่าพี่แพ้ปลาหมึกหนูรู้แล้วแหละว่ามันไม่มีอยู่ในนี้แต่ว่าหนูชอบกินมากเลยนะมันเป็นปลาหมึกหิ่งห้อยที่แบบมันหากินยากแล้วก็ไม่ได้มีกินตลอดสำหรับโฮตารุอิกะ
เอางี้
มันต้องรอแบบว่าเป็น
ซีซั่นใช่
season นะคะก็ไม่เป็นไรเสียสละให้
เอางี้เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูว่าเป็นงี้ขึ้นรูปให้ดูเป็นงี้นะโอตารุอิกะเป็นงี้แต่ว่าเดี๋ยวพอร้านเปิดพี่จะพามากินที่ร้านเลย
ติ้ง โอเค
โอเค
อ่ะไปต่อรบกวนถ่าย insert ด้วยค่ะ
ได้ค่ะ
<laughs> เซตกลางชื่อว่า omakase ชิราชิแทนแทน แทน
ของดูพรีเมียมขึ้นที่เห็นแน่ๆคืออูนิชัดเจนมาก
นี่โบตันอีบิกุ้งหวานอันนี้เราเห็นแต่หางโฮตารุอิกะที่อดกินอีกแล้ว
อูนิชอบชอบมากชอบมากชอบมากอืม
ก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้โฮตาเตะนะ อันนี้เหมือนแบบไม่ใช่ซาชิมิด้วยเหมือนแบบมีอาบุริมานิดๆคือการแบบ burn เนาะ
อ่านี่โอ้โหมีความรู้มีความรู้มีความรู้
แล้วก็มีซากุระมาสุนะคะ มีชิมาจินะคะ แล้วก็โนโดกุรุเป็นปลากระพงโครัม
เฮ้ยผมชอบ โนโดกุโระมากพี่ชอบมากโนโดกุโระ
ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน แล้วก็มีเนื้อปูขนเคกานินี่อยู่ตรงนี้นะคะ
อืม อืม
มีอิกุระเหมือนเดิมไข่ปลาแซลมอนนะคะแล้วก็ของโปรดของเรา
อืม อืม คือ
กินไม่ได้
อะไรกินไม่ได้ไม่ต้องกินแล้ว
กินได้กินได้อันนี้อยู่ตรงนี้นะคะโอเคจริงๆอันนี้คือคล้ายๆกับ
พี่กินเอง มุกนี้ยังไงก็ต้องเล่น ครับ
กล่องเมื่อกี้แต่ว่ามีวัตถุดิบที่พรีเมียมขึ้น
เออ เออ
แล้วก็ปลาค่ะจะถูกแล่มาเป็นชิ้นๆไม่ได้เป็นแบบหั่นเต๋า
อ่าอ๋อใช่บาระชิราชิแปลว่าหั่นเต๋า
ใช่บาระมันจะเป็นหั่นเต๋า
บาระนี่แปลว่าหั่นเต๋า
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าชิราชิธรรมดาก็จะมาเป็นชิ้นมาเป็นคำเลยมาเป็นปลาหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ใช่ โอ้
แต่อันนี้นี่
ถัดมานี่อันนี้ของแท้แน่นอนกล่องใหญ่มากแล้วเขาเขียนว่า พรีเมียมซูชิ
โอ้ยเป็นซูชิแน่นอน
มัน ต้องเป็นซูชิแน่นอนโอ้ยอยากกินแล้วเนี่ยเพิ่งรู้ถึงความทรมานของการถ่ายคอนเทนต์ YouTube
เป็นไง
ว่ากว่าจะได้กินมันยากลำบากเหลือเกินโอเคกล่องนี้
นี่ เปิดงี้เลยนะ
อ่ะ 1 2 3
ทะแด
ว้า
น เป็นไงเป็นไง
วโอ้ยของหนูแน่นอนกล่องนี้
พี่ไม่เห็นเลยยัง
สวยมา
ไม่น่าเป็นคนเปิดเลยมองไม่เห็น
ก นะ เฮ้ยน่ากินน่ะ
ไหนขอดูได้ยัง
ได้หมุนเลยหมุนเลย
ว้าว
หมุนเลย
เฮ้ย
ดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยคือสุดกล่องนี้คือสุดมาก
เฮ้ยกล่องเนี้ยขอพูด
ว่า
คือเปิดมา กลิ่นแบบปลาดิบ
ใช่เมื่อกี้
สาหร่ายข้าวปั้นคือมันเตะจมูกขนาดใส่แมสอะ
พี่อยู่ข้างหลังอะพี่ได้แต่กินแล้วพี่แบบเฮ้ยอยากเห็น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 
ตอนนี้หิวมาก
ใช่
อ่ะอันนี้นะคะ
โอ้ย
พรีเมียมซูชินะคะ ราคา 5,400 บาทถ้วนนะคะ
คือเหมือนกิน omakase เลยที่ร้านเลยแต่แค่มาในกล่องเป็น box แบบนี้นะครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่อันเนี้ยไม่ได้เป็นข้าวหน้าแล้ว มันเป็นมาเป็นข้าวปั้น เดี๋ยวขออนุญาตอธิบาย
โอ้ย
โบตันอยู่นี่ครับนี่โอตรุกะอดกิน
อดกินอีกไม่เป็นไรค่ะ
ขอโทษครับเดี๋ยวพามากินที่ร้าน
โฮตาเตะเขาใช้ญี่ปุ่น
โฮตาเตะอยู่ไหนโฮตาเตะอยู่ไหนนี่โฮตาเตะอาบุริมาเหมือนกัน
นู่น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 ใช่ถูกต้อง ครับผมแล้วก็ชิมาจิ
ชิมากิน่าจะอันนี้ครับใช่เดี๋ยวขาวอันนี้นะครับชิมา
นะคะสีขาวๆ แล้วก็อุนิ
อุริชัดเจน
เคนากิปูขน
เคนากิอยู่นี่ปูขนอยู่นี่ปูหุ้ยมาเป็นขาเลยโทโร่นี่
โท โร่จะเป็นเนื้อปลาส่วนท้องนะ
จะเป็นทูน่าส่วนที่มันหน่อย
ใช่แล้วก็กินไม่ได้นั่นแรง
กินอะไรอีกนี่กินมาได้อยู่นี่
ถูกต้องนะคะอานาโกะปลาไหลทะเล
ครับ นี่อานาโกะอยู่นี่ซ่อนอยู่นี่ซ่อนอยู่หลังกุ้งนี่อานาโกะอยู่นี่อุ้ย
เห็นแล้วหอยเป๋าฮือเอาไว้อีกนั่นตรงกลางเลย
นี่มาเป็นนี่เลยสวยเลยมาเป็นนี่เลย
เอาไปเลย2ชิ้นยกให้
ครับผม
คาซุโกไดซาชิมิเป็นเนื้อลูกปลากระพง
เป็นซาชิมิอยู่นี่
ข้าวห่อสาหร่ายเนื้อปลาทูน่าสับนี่เนกิโทโร่
นี่เต็มเลย นี่ชูน่าสับเนกิโตโร่พี่ชอบมาก
แล้วก็มีจริงๆมันต้องเป็นเนี่ย
นี่ คำเปียว
คันเปียว
คำเปียวอร่อยมาก
เป็นไส้ฟักต้มซีอิ๊ว
อร่อยมากคือจะบอกว่าคำเปียวเนี่ยหลาย
หลายร้าน ในกรุงเทพหรือเมืองไทยเนี่ยไม่ค่อยมี แต่ที่ญี่ปุ่นทุกร้านต้องมี
เออ นี่
คนญี่ปุ่นชอบมากกับคำเปียวเพราะอะไรรู้ไหมครับ
เพราะอะไร
เขาจะไปกินสุดท้าย
อืม
เป็นเหมือนล้างปาก มันจะหวานเป็นเหมือนแบบ
เออ เออเออเออโอ้ยโอ้ยอยากกินแล้วอยากกินแล้ว
ไว้ล้างปากก่อนเข้าของหวานอะไรอย่างเงี้ยมามามากินเลย
และแล้วในที่สุดเราก็ได้กล่องใหญ่มาครอบครอง
แจกอาวุธแจกอาวุธ
นี่เอ้ย รู้สึกอะไรมือมันขยับขยับยังไง เสียงเคี้ยว อื้อหือไปก่อนอีกแล้ว
ไปก่อนเลย
อ่ะโอเค
เฮ้ย เพราะแต่หวานมาก
ยังไม่ได้ถอดหน้ากากเลย
หวานมากพี่ไปแล้ว แล้วข้าวเขานี่คือแบบ ข้าวที่หมักมาแล้วนะครับ เป็นแบบข้าวหมักเลยนะ
นี่โฮตาเตะ
นี่
อืม
อะไร ข้าวดี ดีหมดเลย
ไม่ใช่หูหอยเชลล์
หอยเชลล์ดีมาก
ดีมาก
เอากล้องหนูมาดิ
หวานมาก
หอยเชลล์ดีจริง ฟินไหม
ฟิน เลิศอ่ะ
ดีไหม
ไม่ได้กินซูชิมานานมากเลยนะตั้งแต่มันเนี่ย ไปอะไรต่อดี
ดูเขา happy นะครับ เขา happy ผมก็ดีใจกินไม่ได้ไป
อะไรต่อดีอะไรต่อดี กินไม่ได้ นี่อันนี้เห็นปะบอกแล้วว่ามีความรู้
กินไม่ได้ กินไม่ได้นะครับปลากระพงญี่ปุ่น
จิ้มซอสหน่อย
จิ้มซะหน่อย
ไม่ลงไม่ลงอ่ะลงแล้ว นี่หนึ่งสองสาม อ้าว
เป็นไงคะ
<laughs>
เลิศ
เขาบอกว่ากินไม่ได้นี่นี่กินได้โคตรอร่อยอ่ะ
เล่นไปแล้วเล่นไปแล้วมุกเนี้ย
<laughs> เมื่อกี้เห็นเปล่าสังเกตวิธีการกินของเราปะ
นี่มีไอเดียมีความรู้
ใช่มีคอนเทนต์ตอนที่ไปญี่ปุ่นมา
นี่เขาสอนมาว่ายังไง
เขาสอนเลยคือเวลจริงๆควรใช้มือนะแต่จริงๆอ่ะเวลากินอ่ะคือต้องอย่างนี้
ยังไง เอาปลาเข้าก่อน
ใช่คือปลาดิบอ่ะต้องอยู่ที่ลิ้นเอ้ยลืมจิ้ม
ระวังหกนะเดี๋ยวน้ำมันหกหลบ
อ่ะหนึ่งสองสาม อ่า
อืม ตอนนู้นใช้ได้อยู่เลย
อ่ะพี่เอาอะไรบ้าง
นนใช้ได้อยู่ไม่ได้หนูกินเลยฉันกินนี้อันนี้อร่อย
มากุโระเนี่ยอย่างนี้มี2ชิ้นป่ะ
อย่างนั้นกินไม่ได้นะเนี่ย
จริงเหรอหนูชอบจิ้ม กินอะไรต่อดี direct หน่อย นี่อ่ะ
ดีมากครับ เนี่ย อูนิก่อน หวานเจี๊ยบ นี่ โนโดกุโระของโปรด
นี่ไม่จิ้มเลยเนี่ย
ไม่ต้องจิ้ม
ว้าว ฟิน หนูกินอะไรต่อดีอันนี้เธอมีปะเนี่ยอะไรไม่รู้
นี่ปลาพง
เอาปะ
เอาเลย เดี๋ยวหกก่อน
อันนี้
หอยเป๋าฮื้อนี่
อันนั้นฝากรีวิวแทนค่ะ
ดี
ลองอันนี้บ้างนะหลังจากที่กินปลาดิบหรือว่า omakase ไปสักพักนะคะเราจะต้องกินสิ่งเนี้ย เพื่อเป็นการแบบว่าตัดเลี่ยน
ถูกต้อง
หรือว่าแบบเหมือนแบบปรับรสชาติของลิ้นนะคะซึ่งอันเนี้ยเขาก็แล้วแต่ร้านนะว่าเขาจะให้เป็นอะไรแบบใช้เท้าดองบ้างอะไรบ้างขิงมั่งอะไรอย่างเงี้ย
บางร้านให้กรรไกรนะ มาตัดลิ้น
แปวแววแววแวว ถ้าใครแบบว่าไม่รู้จริงๆอ่ะไปที่ร้านอ่ะมันเติมได้เรื่อยๆบางคนแบบตอนแรกอ่ะเอาจริงเล่าให้ฟังไม่รู้ก็เก็บไว้ไงเก็บละนิดละนิดพอเห็นเขาเติมเท่านั้นแหละปุ๊บเอ้า
เติมได้นี่ว่า
สิ่งนี้มัน refill นี่นาก็เลยกินตามใจชอบได้อ่ะสาระอีกแล้วอ่ะเริ่มหยอดแล้วล่ะฮะ
เดี๋ยวกุ้งหวานหน่อยกุ้งหวานมันจะมีความหวานไงต้องเอาเค็มไปตัดนิดนึงเฮ้ยเราชอบมากเลยอ่ะ จริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่ได้ทูครั้งที่แล้วนะมาที่ซีซั่นนี้เนี่ย อันเนี้ย ถือเป็น
The best เลยเหรอ
โอมา ใช่
จริงเหรอ
omakase แบบ drive thru ที่แบบ the best เลย
จริงดิ
คุณภาพทุกอย่างอ่ะเหมือนกินที่ร้านเลย
และเร็วกว่าด้วยไม่ต้องรอปั้น
ใช่ เนี่ยกุ้งหวานเนี่ยมาทั้งตัวเลยนี่
โอ้ใหญ่มาก โอ้โหโอ้โหโอ้โห กินโชว์กินบ้าง
โอ้โห
<laughs> พี่เนียว ไม่จะหมดกล่องแล้วหนูเพิ่งกินไป3 คำเอง
เดี๋ยวกลับไปกลับมา เดี๋ยวฮือ
นี่ เบิ้ลให้อันนี้ไหม
เห็นใจนุกด้วย
<laughs> นุกเหรอ
นุกมีแฟนคลับนะ
นุกเป็นคนตัด
นุกมีแฟนคลับนะ
นุกเคยออกdrive thru เนี่ย
ใช่ซีซั่นหนึ่งที่นุกมาถ่ายอ่ะทุกคนหาว่าฉันทรมานน้องหมดเลย วันนี้ก็เลยไม่พามาเลยหยอกหยอกหยอกวันนี้นุกทำงานเลยไม่ได้มาด้วยกัน
เออ เอา
ตอนนี้ หกเหรออร่อยมาก อร่อยมากอะไรกินอะไรไป
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ร้อนเย็น โทโร่
เฮ้ยอร่อยมากนี่อันนี้
นี่คือเหมือนกันเนาะ
อันนั้นน่าจะชูป่ะอันนี้น่าจะโอ
อ่ะ
ไม่จิ้มเนาะจิ้มไหมจิ้มเถอะเพราะว่ามันโทโร่อร่อยสุดนุ่มละมุนลิ้นละลายในปาก
ไม่จิ้มนิดนึงก็ได้ ไม่ละลายในมือ
ต้องพริก ฮึบ ไง ไง อร่อยปะ บรรยายบรรยายเขารอฟังอยู่
พรีเมียมมากอ่ะ
เออ คือกินแบบ
มันคือ
อร่อย
omakase จริงๆเลยอ่ะ
yes
ไม่ต่างเลยทุกคนมันดีจริงๆอ่ะ
มาถึงช่วงสาระบ้าง อีกหนึ่งสาระน่ารู้ของการกิน omakase หรืออาหารญี่ปุ่นคืออะไรรู้ปะ
คืออะไรครับ
คือทั้งหมดทั้งมวลที่เขาใส่มาในกล่องเสิร์ฟมา คุณสามารถกินได้ทุกอย่าง
จริงเหรอ
อ่ะ เช่นเป็นต้นนี้
ใบไม้นี้
นี้กินได้ใบโอบะหอมมากด้วยถ้าจะกิน
ใบโอบะ กินได้
อ่ะ
กินให้ดู
หรือว่าอันนี้ก็มี common มากในแบบซูชิจะเป็นดอกไม้นะคะ
ดอกของโอบะแต่ขออภัยจำชื่อไม่ได้แต่คือดอกของโอบะแน่นอน
จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน แต่อันเนี้ยก็กินได้
กินได้แต่ว่าแนะนำว่าอย่ากินก้าน
ใช่อร่อย
นี่คือดอกเก๊กฮวยญี่ปุ่น แต่ว่าแนะนำว่าอย่ากินก้านเหมือนกันเพราะว่ามันจะขมให้กินตรงกลีบเกสรมันจะอร่อย
ใช่ ใช่ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือกินได้แล้วมันจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไร enhance
Enhance
experience หรือว่ารสชาติ
นี่ปู
โอเค ไปต่อ
นี่ปลาไหลทะเลนะครับอานาโกะนะครับ นี่ ปลาไหลทะเลจริงๆก็หากินยากนะ
นี่ อุ้ยข้าวหล่นไปครึ่ง
ไม่เป็นไรหนูใส่กล้องนั้นก็ได้นะ
อือหือ อือหือ หือ
คำที่พูดเยอะสุดในวันนี้หืม มันอร่อยจริงๆทุกคนเฮ้ย
พี่จะเป็นไงโอ้โห
แซวเก่ง
ใช่ปะเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ I think you like Anago I give you
อยากจะเอาหมดแล้วเนี่ยพี่หมดแล้วหนูไหนแล้ว
จะบอกให้
ว่า
ต้องกินแล้วมันต้องดื่มด่ำด้วยไม่ใช่ฟับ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 
นี่พี่ดื่มด่ำมากเลย
<laughs> ดื่มด่ำแล้วเหรอ
นี่ happy มาก
โคตรเร็วอ่ะ
happy สุดๆอ่ะ
กินไม่ทันแล้วเนี่ย
ถ้าไม่นับว่าเป็นแบบ take away นี่คือแบบคุณภาพเหมือนกินที่ร้านพี่กล้าพูดคำนี้เลย
ขนาด กินที่นี่ยังอร่อยเลยอ่ะ
ถ้ามาร้านหนูเลี้ยง
ได้
เอาเป๋าตังค์ด้วย
ได้จริงๆวันนี้ก็เอามา <laughs> แต่ว่าเฉลยได้แล้วไงเขาจ่ายไปแล้วอะ <laughs> ตอนนี้เอากระเป๋าตังค์มาพูดไปงั้นแหละว่าไม่ได้เอามาแล้วครั้งหน้าเลี้ยง สัญญา
เนกิโทโร่
เอ้ยเมินไม่เลี้ยงนะงั้นอะ <laughs> เฮ้ยอันนี้หนูขอโชว์ นี่ครับ คุณผู้ชม อูนิ นี่อูนิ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 นี่ของโปรดเลย นี่ครับ
อูน
อู
ี
นิ
ว้าว สุด
<laughs> นี่คือท่าของการดื่มด่ำ อร่อยค่ะ
นี่หมดแล้วเนาะ
ครึ่งหนึ่งเองอะ <laughs> อ่ะ
หมดแล้ว
overall รีวิวร้านนี้สักหน่อย ขอบคุณมากนะคะ
จบเลย
ที่พามากิน
แค่นี้เลย
ฮะก็อร่อยมากชอบประทับใจตั้งแต่ตอนที่packaging ของการเสิร์ฟละกันคือพนักงานในการบริการคือเขาอะดีมากเลยนะเขาไม่ได้ให้เราอะ
ใช่
ลงไปเอาแบบคือเราลงไปแค่ตรงหน้าล็อบบี้โรงแรมข้างนอกแล้วก็เขาก็เอามาให้เลยแล้วพอเปิดมาแพ็กเกจข้างในคือประทับใจดูดิกล่องเกิ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบคือแพ็คมาอย่างดี
อืม อืม ดีมาก
ทุกอย่างครบถ้วนไม่มีอะไรตกหล่นแล้วก็ภายใน Presentation ของทุกอันถือว่าจัดเรียงได้สวยงามน่ากินเปิดกล่องมาก็กินเตะจมูกแล้วโดยเฉพาะอันที่เป็นพรีเมียมนะคะส่วนรสชาติแล้วก็วัตถุดิบถือว่าคุณภาพดี
อืม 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 อืม
รสชาติเยี่ยมเลยไม่แตกต่างจากการกินที่ร้านเลยเพราะว่า
ใช่
omakase ปกติถ้าแบบเหมือนเสิร์ฟนานหรือทิ้งไว้นานอะไรเงี้ยไม่ปั้นแล้วกินเลยอ่ะมันจะแบบเหมือนรสชาติเปลี่ยนอุณ
เออ อุณหภูมิมันจะเสีย อืม
หภูมิเสียหรือข้าวบางทีเอาง่ายๆว่าประทับใจมากแล้วจริงๆราคาก็ถือว่าค่อนข้างโอเค
ใช่ราคาดีเลยมันคืออย่าคิดว่าเป็นอาหารสั่งกลับบ้าน
เนาะ อืม
คิดว่ามันคือ omakase จริงๆที่เชฟทำให้แล้วก็เรามานั่งทานเลยมา
อืม
drive thru ผมเนี่ยคือแบบมันดีมากจริง
ใช่สำหรับคำที่ชอบที่สุด
อืม
จริงๆน่าแปลกใจมากเพราะอย่างสมมติว่าทั่วไปอะรู้อยู่แล้วของโปรดหนูสมมติเงี้ยอูนงอูนิแต่คำที่ประทับใจที่สุดใน
คือ อืม อืม
box อันนี้
พูดพร้อมกันไหม
อ่ะ
นี่ไม่ได้เตรียมนะ
อ่ะ
โอเคหนึ่งสองโฮตาเตะ
หนึ่งสองสามโทโร่ <laughs> โฮตาเตะก็ชอบไม่เป็นไรคนละอันของพี่โฮตาเตะใช่ไหมคำที่ชอบที่สุดหนูชอบไอ้โทโร่ที่ไปกิน
ไม่เป็นไร อืม อืม หกเหรออร่อยมาก อร่อยมากอะไรกินอะไรไป
แต่คือมันมีชิ้นเดียวพี่นิวเลยได้กินโอโทโร่ไปอ่ะหนูกินชูโทโร่ไปอ่ะ
แต่โอโทโร่ก็อร่อย
คือชูโทโร่อ่ะ กำลังดีละลายในปากทุกอย่างแบบเยี่ยมยอดมากแต่อันนี้คือทั้งนี้ทั้งนั้นเมย์ยังไปไม่ถึงมากิกับไข่หวาน
อืม จ้ะ
นะคะส่วนอื่นๆอ่ะก็คืออร่อยตามมาตรฐานอยู่แล้วโบตันอีบิเอยโฮตาเตะอูนิชิมาฮาจิทุกอย่างนะคะกินไม่ได้ทุกอย่างคืออร่อยเหมือนตามมาตรฐานแต่แค่ชูโทโร่วันนี้มันเหมือนว้าวโดดจากที่อื่นที่เคยกิน
มันพิเศษ มันพิเศษมาก อืม
เรียกอย่างนี้แหละสำหรับใครที่สนใจเนาะสั่งทางไหนได้คะ
อ่า เดี๋ยวผมจะแปะ IG ของทางร้านไว้ให้นะครับเราแนะนำกันอยู่แล้วนะครับถ้ามีของดีเราก็จะบอกต่อนะครับแล้วก็ฝากติดตามใน New Menu ด้วยแล้วก็ฝากร้านร้านนี้นะครับนั่นก็คือ Tenko omakase นั่นเองครับอยู่ที่ King Power รางน้ำนะครับโรงแรม
อืม
Pullman นะครับผมก็โทรมาสั่งก่อนได้เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ขึ้น IG ไว้ให้เชฟนะครับประสบการณ์กว่า10ปีด้วยกัน
อืม
มีให้เลือก3แบบ3กล่อง3สไตล์ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นบาราชิราชิที่เป็นข้าวปลาสับนะครับผมนั่นก็
อืม อืม
1,500 บาท
ใช่ omakase ชิราชิ
omakase 3,000 บาท
3,000 บาท
แล้วก็มี
พรีเมียมซูชิ
พรีเมียมซูชินั่นเอง
5,400 บาทปะ
แต่ 5,000 บาท
5,400 บาท
5,400 เหรอ
นี่ไงพรีเมียมซูชิอ่ะ
แต่มีโปรโมชั่นครับตอนนี้ครับ
แน่แน
แน่นอน่เราก็มาบอกต่อกันนะครับสำหรับลูกค้า King Power นะครับตอนนี้ลดทันที
อืม
25% ว้าว
ว้า ว
ก็มาทานกันได้นะครับ เราสองคนการันตีเลยว่าดีจริงร้านนี้ ถ้าเกิดว่าไม่ดีจริงไม่กล้าการันตีนะครับ แล้วเดี๋ยวร้านเปิดเราจะพามาที่ร้านนะจ๊ะ
จ้ะหนูเลี้ยงหนูเลี้ยง
พี่จะพาน้อง เฮ้ย
สัญญา
เราจะมาถ่ายเลยนะ เขาจะเลี้ยง เธอจะเลี้ยงเนี่ยฉันต้องมาถ่ายเลย ส่วนกล่องนี้แน่นอนนะครับ ของนุกนะครับ ผมแฟนคลับนุกนะครับ
<laughs>
นี่เดี๋ยวไว้ให้นุกนะครับผมก็เดี๋ยวฝากไว้ให้นุกละกันโอเควันนี้
โอเค
ไปก่อนแล้วครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่อง New Chaiyapol ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
ครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
อยากให้ทำคลิปอะไรอีกเมนไว้ด้านล่างนะครับ
ย อ่ะใน